สบายดีหมู่เพื่อนสุขสุขคนเนาะมื้อนี้ช้างเชื่อมตะเลดสปปลาวหรือว่าช้างพิมพ์ตะเลดเนาะ เอามาเที่ยววัดปากแซงเนาะตอนนี้เราอยู่ด่านตะพานคนหลายหลายพี่น้องเนาะ คนหลายแห้ง ทางฝั่งฝั่งตะพานฝั่งสปปลาวเราเนาะเดี๋ยวเราจะไปเบิ่ง กันไปเรื่อยๆเนาะ คนมาปากแซงเพื่อนๆเอ้ยเนาะ คนมาเที่ยวปากแซงเนาะวัดองค์ตื้อเนาะ อันนี้อยู่ฝั่งตะพานเนาะ ฝั่งตะพานเนาะเพื่อนๆเนาะ คนหลายแห้งคนหลายแห้ง เดินจอดรถอ่ะ เต็มหมดเลยอ่ะข้างในก็เต็มหมด ข้างหลังหมดข้างในเด้อเต็มเลยอ่ะ โอ้รวยตายกันแบบนี้กันแบบนี้รวยตายเลย ค่าฝากรถกับวันละหกสิบพันกีบเนาะตกคนละเอ้ย สี่สิบพันกีบตกหกสิบบาทเนาะ หกสิบบาทเนาะต่อ ต่อคันเนาะ คนลายแห้งเพื่อนๆคนลายแห้ง คนลายแห้งเพื่อนๆเนาะ วัดปากแซงเฮา คนลายแห้งคนลายแห้งอ่า ฮะ อ๋อ ตอนนี้กำลังนั่งเรือเนาะเพื่อนๆเนาะ ไปฝั่งไทยเนาะ มีแต่ เรผู้โดยสารมาจากฝั่งลาวเนาะไปฝั่งไทยเนาะ อันนี้จะเพื่อเรือเนาะ โอ้มีแต่ฝั่งลาวไปฝั่งไทยเท่านั้นเนาะ ส่วนใหญ่ฝั่งไทยเป็นบ่ค่อยมานะ มันก็ตรงกับบุญพระบาทนะดูเนาะเพื่อนๆเนาะ ส่วนใหญ่คนลาวข้ามไปฝั่งไทยเนาะส่วนใหญ่เนาะ ฝากหมู่เพื่อนทาง YouTube เนาะ กดฝากกดติดตามทางเสื่อมเสด็จสปปลาวหรือสร้างพิมพ์เนาะ ลงคลิปที่ละเล็กที่ละหน่อยหมู่ให้เพื่อนเบิ่งเลยเนาะ อันนี้คือสถานที่ ฝั่งลาวเนาะสถานนี้ แม่น้ำคองเนาะ ภาษาไทยเขาเอิ้นแม่น้ำโขงเนาะคนลาวเอิ้นแม่น้ำคองเนาะเพื่อนเนาะ เบิ่งไปเรื่อยๆถ่ายให้เป็นจุดเป็นจุดเนาะเพื่อนเนาะ เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะเพื่อนเนาะ ตามพังสปปไทยแล้วเพื่อนเอ้ยบานนี้ ฮอด ทางฝั่งสปปไทยเรียบร้อยแล้ว คนนี่มีแต่มาจากลาวเนาะมาเที่ยวงานปากแซงนี่มีแต่คนมาจากลาวทั้งนั้นเนาะ มีแต่คนมาจากลาวทั้งนั้นเพื่อนเลย เบิ่งเบิ่งเบิ่งเพื่อนๆเบิ่งเนาะบ้านพี่เมืองน้อง เวลามีเทศกาลเนาะวันสำคัญเนาะ ก็สิข้ามไปข้ามมาแบบนี้แหละเนาะ คนไทยก็ข้ามไปลาวคนลาวข้ามมาไทยเนาะ มันก็ตรงกับเทศกาล บุญเทศกาลของนาดูเนาะมื้อนี้เนาะ วัดพระบาทเนาะ ต่างคนต่าง ลังไปลังมาเนาะเพื่อนๆเนาะ สร้างเองก็เมื่อยเลย <laughs> เดินขึ้น โอ้ เหนื่อยขึ้นบันไดเนาะ
โอ้เพื่อสิฮอด
เออเพื่อสิฮอดเมื่อยละ
แต่บ่มีบันไดนี่แฮงตาย
เออ <laughs> มาหาดมาฮอดอันนี้ฝั่งไทยเนาะ ขึ้นจาก ท่ามาก็มาฮอดเนาะมองจำ มองจำตาเนาะ เมื่อยเพื่อนๆเลยเมื่อย ศูนย์บริการจุดผ่านแดน บ้านปากแซง ข้างล่างก็เป็น แม่น้ำเนาะขึ้นจากบันไดมาก็แม่นโลดเนาะเพื่อนๆเนาะ โอ้เมื่อยหลายเพื่อนๆเนาะ ไปเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ มองจำตา คนหลายแห้งคนหลายแห้ง
แล้ว
อันนี้ด้านหน้าเนาะ
จะเริ่มจัดต้อนรับ
ทางเข้าวัดปากแซง
พี่น้องญาติโยมจากหมู่บ้านต่างๆ เข้าไปในวิหารก็สิมีตักบาตรร้อยแปดตักบาตรทำบุญอุทิศ
คนหลายมีแต่คนลาวเพื่อนๆเลย เข้าไปข้างในจะมีหม่องกราบไหว้พระองค์เจ้าอยู่เนาะ
พี่น้องญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเด้อเดินไปเดินมา
มีหม่องกราบหม่องไหว้อยู่เนาะ
ก็มาร่วมกับ กองทุนสงฆ์อาภาพมาทำบุญสงเคราะห์พระเจ้าพระสงฆ์กองทุน หนุนกองธรรม กองทุนสงฆ์ อาภาพงานพระอาจารย์
มีแต่คนลาวแหละส่วนหลายเนาะเพื่อนๆเนาะ
พี่น้องญาติโยมก็มาร่วมโมทนานำคนละห้าบาทสิบบาทตามกำลังศรัทธาบ่ได้จำกัดบ่ได้กฎเกณฑ์
ต้องหายางลอยก่อนออกจากวัดนะ หายางเลาะ
พี่น้องมีห้าบาทสิบบาทก็มาย้อนลงบาทลงตู้ได้
แผงลอตเตอรี่
มาโมทนารวมนำพระเจ้าพระสงฆ์เป็นกองทุนสงฆ์อาภาพ ช่วยเหลือพระสงฆ์เจ็บไข้ได้ป่วยพระสงฆ์ก็เจ็บไข้ได้ป่วยคือกัน พี่น้องญาติโยมมาแล้วก็บ่ผิดหวังมาร่วมทำบุญ
คนหลายแห้งคนหลายแห้งมีแต่คนลาวเลยเป็นส่วนใหญ่
ห้าบาทสิบบาทก็เสียไปได้
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์คนลาวเนาะ
ไปได้ก็มาบวชไปต้มนั่งนั่นแล้ว
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
พี่น้องมาจากทางไกลมา
อีกสิบเปอร์เซ็นต์คนไทย
จากทาง
ลังขามเรือนะโอ้โหบ่หวั่นบ่ไหวเลยเนาะในเรือเนาะ แล้วแล้วเนาะช่วงบ่ายสาม บ่ายสามบ่ายสี่เนาะกำลังสิข้ามเมื่อฝั่งนั้นคือเก่าเนาะเพื่อนๆเนาะ เบิ่งสถานที่เนาะอ่า เออ กำลังสิข้ามเมื่อฝั่งนั้นเนาะเพื่อนๆเนาะ อ่า เบิ่งสถานที่เนาะ เมาแหน่จักหน่อยเลยเพื่อนเนาะจังได๋ก็เมื่อปลาเด้อวันนี้เด้อเนาะเพื่อนๆทุกคนเนาะฝั่งไทยและฝั่งลาวเนาะ บ๊ายบาย